อาการเป็นยังไงครับพี่
ผมว่าผมแย่
อ่าครับครับพูดมาเลยครับ ฟังอยู่ครับ
คือมันเป็นมานานแล้ว ผมไม่รู้จะพูดยังไง คือผมอยากได้ไมค์ที่มันคู่ควรกับผม ผมหาเท่าไหร่ก็ไม่เจอ
พี่มาถูกที่แล้ว ผมมีนี่เลย Franken FVM 5
บ้า ไมค์สีแดงซะด้วย สีที่โปรดปราน และราคาเป็นไง
ตอนนี้มีโปรพอดีเลย ซื้อไมค์ แถมสายไมค์ สายโมกามิด้วยนะ ราคาเนี่ย 5,990 เอาไหม
โปรดีขนาดนี้เอาไปเลยหนึ่งชุด
แต่จริงๆแล้วผมมีอีกตัวหนึ่งนะ แต่อย่างพี่คงไม่เอาหรอก
นี่คุณท้าผมเหรอ ไหนมีอะไรอีกตัวว่ามา
นี่เลย Avantone CK6 ลดไปเลย 30% 6,370 บาท เอาไหม
<laughs> ถ้าจะลดขนาดนี้เอามาเลยหนึ่งตัว <laughs> ว่าแต่โปรมีถึงเมื่อไหร่วะ
14-20 กุมภาพันธ์นี้เท่านั้น มาซื้อกันได้นะครับ
ผมว่าคุณก็กำลังแย่